สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ยสะออนเห็นต้นทุเรียนใจสิขาดแล้วหอมห่วยห่วยเข้ามาในสวน
หอมห่วยห่วยว่ะ ของแท้เด้พี่น้อง
ปื้อพี่น้องทุเรียนแท้
กาฬสินธุ์
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอากล้องเจ้าคือชัดแท้ กล้องข้อยคือบ่ชัด
สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยอยากไหว้ทุเรียนต้นนี้ขอไหว้ย่อเด้อสาธุทุเรียนอีสานบ้านเฮา <laughs> กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มสะอ่อนว่าพี่น้องเราเบิ่งทุเรียนเพิ่นแมวตาขอซูมเด้อ
กาฬสินธุ์
เว้าบ่ออก เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ปื้ออันนี้ของแท้นะคะทุเรียน ทุเรียนแท้ๆเลยสิพาไปเบิ่ง
กล้องข้อยคือบ่เป็นใจเลยว่ะ
สูงแฮง
บ่เคยเห็นเลยลุงเลี้ยงสุดยอดว่ะ
หัวแท้นะ ไหวไหวเราลงเลี้ยงหนูอ่ะ <laughs> พี่น้องระวังสะอ่อน
ถ้าปลูกถ้าปลูกยังปลูกบ่ได้เนาะ นี่เยี่ยมเลยเขาเด้อบ่ถ้าปลูกยังปลูกบ่ได้เฮาแหม
เบิ่ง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  ค่อยขอไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเอาคลิปแม่เจ้ากล้องมึง
เอาเอาสิพี่เส้นให้
ป๊า
พี่เส้นให้
ตำมันนั่นเพิ่นเด้อตำนั่นเพิ่นเด้อ
ดระวัง ระวังตำต่อ
ตำหยัง
อันเขาเอิ้นหางเงี้ยหางหยังหยัง
ต่อน้ำ
หึ
เขาเอิ้นหางเงี้ยหางหยังมัน
ห่างหยัง
ป๊าดลุงเหลียงเกิดมาหนูไหวย่อแล้ว
เอ
ตาตีเหรอ
อ
ป๊า
มันเตรียมตัวที่สุกกับตัวนี้
ดพี่น้อง
อืม
ผุ่นผุ่นหน่วยปุ่งปุ่งทางเทิงเนี่ย
ลูกเดียว ไปหนึ่ง สอง
เนี่ยของจริงปาก
ของ
สาม
ไล่
แท้เด้อนี่พี่น้อง โอ้ยไหวย่อสาธุเด้อ <laughs> อีกรอบอีกต้นหนึ่ง
ของจริงเกิดมาเขาจะเห็น
เปิดผู้ใหญ่บ้านเป็นพยานเป็นใดต้นทุเรียนเป็นใดแม่นของแท้วะเนี่ย
แค่
ของแท้แม่นบ่
เต็มเลย
ปื
ค่อยเก็บไปหลายเลยนี่
ด แม่น งาหัก
นี่
งากะหักง่ายเด้ เพิ่นคล้องไว้เลยผูกขาล็อกไว้เลย ปืดตาตีตีพี่น้องเอ้ยหอมห่วยห่วยย่างเข้ามาอันนี้คือมีป้ายนี่จองแล้ว
โอ้มีเจ้าของ
ป้ายหน่วยแม่นมีเจ้าของแล้ว ซูมแม่นบ่ตาใจจะขาด
บ่ได้แม่นละเบิ่งดินเพิ่นเอามีดิน
เปิดพี่น้องพี่น้องปาดปาดปาด
บ่ได้เห็นแล้วทางยากๆ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่แม่ใหญ่ มีหน่วยจองบ่แล้วเด้อพี่น้องเนี่ย จองเชือกผูกเชือกผูก ตอนนี้มาเจ้าของสวนก็ยังบ่ว่างรับแขก แขกจองไว้เลยค่ะ ขอชิมลูกที่ พอกินแล้วสอน สุดยอด พี่น้องเราเบิ่ง ความทุเรียน ที่เพิ่นเป็นดินแดงเนาะ ดินแดง อืมพี่น้อง บ่เคยเห็นต้นทุเรียนไก่ปานนี้จักเที่ย <laughs> เห็นแต่ในคะโทรทัศน์เลย ว้าวอันนี้ตาตี้สุดแล้วนี่ สะออน ลูกนี้ประมาณสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบห้าที่นับได้ประมาณสิบห้าแต่ว่ามันเก็บไปแล้วได้พี่น้อง สุดยอด อืม สุดยอด ทุเรียนหมอนทอง กาฬสินธุ์ ซ่อน อายุจักปีถ้าไม่ได้หัวอายุจักปีหรอกเนี่ยเจ้าของสวนเพิ่นกำลังรับแขกอยู่ พี่น้องมาสั่งจองไว้มีแต่หน่วยจองเลยค่ะผูกเชือกแดงคือจองไว้แล้ว นี่เชือกแดงยกขวดนี่คือจองแล้วมีชื่อแม่ใหญ่ พร้อมเบอร์โทรนะคะ สอนบ่เบิ่งความใหญ่ประมาณจักปีสามปีแต่อันนี้คือขวนตัดไปแล้ว เจ็ดปี อืม แม่ค้าเอ้ยบ่แม่นลูกค้าลูกค้ามาซื้อนี่จองรอไว้เลยนี่ขวน ตัดไปแล้ว ขวนใหญ่ๆ นี่คือขวนห้อยบนตัดไปแล้ว เดี๋ยวจะไปหับไปเบิ่งไปสัมผัสเจ้าของสวน